วันนี้ขอให้คนที่เข้าใจผิดกัน เข้าใจกันให้ถูกเสียที อย่าเข้าใจผิดกันอีกต่อไปเลย ให้เข้าใจให้ถูกว่าคนบางคนเขาก็เข้าใจคนอื่นผิดแบบนั้นเอง อย่าเข้าใจผิดกันอีกต่อไปเลย บางคน ก็เกิดมาพร้อมกับความเข้าใจผิดคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ต่อให้พยายามอยู่ในสภาพแวดล้อมดีขนาดไหน บางคนก็ไม่สามารถที่จะมองคนอื่นถูกได้ เราต้องเข้าใจให้ถูกว่าคนบางคนเขาเกิดมาเพื่อที่จะเข้าใจคนอื่นผิด ถ้าวันนี้เราเข้าใจว่าคนที่เขาเข้าใจคนอื่นผิดเป็นการเข้าใจคนอื่นถูก บางทีเราก็เข้าใจผิดตามเขาไปด้วย แล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมของคนที่เข้าใจผิด โดยที่คิดว่าเขาเข้าใจถูก แล้วเราก็เข้าใจผิดตามคนที่เข้าใจผิดไปด้วยนั้นไม่ดีเลย วันนี้เราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงให้คนที่เข้าใจผิดเข้าใจถูกได้ แต่เราก็พยายามช่วยเขาเต็มที่ แต่ถ้าช่วยไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องเข้าใจให้ถูกว่าคนที่เข้าใจผิด เขาก็เป็นคนเข้าใจผิดอยู่แบบนั้นอยู่เรื่อยๆ จึงขออวยพรให้วันนี้ขอให้คนที่เข้าใจกันผิด เข้าใจกันถูกเสียที คือเข้าใจให้ถูกว่าบางคน ก็ไม่มีทางหรอกที่จะเข้าใจคนอื่นถูกได้ ก็ขอให้เราตั้งใจ ตั้งจิตของเราให้มั่นคงเข้าไว้ ต่อให้อยู่ในสภาพแวดล้อมของคนเข้าใจผิด อย่าให้เขาดึงเราให้เข้าใจผิดตามเขาไปด้วยได้ ชีวิตเราจะต้องเป็นไปในเส้นทางที่ดี ชาตินี้จะต้องเข้าใจให้ถูกเข้าใจให้ตรง ต่อให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีขนาดไหน เราก็จะต้องดีให้ได้ตามสภาพของจิตที่เราเข้าใจสิ่งใดๆไม่ผิด เราจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูก ถูกตามธรรม ถูกตามวินัย ถูกตามความถูกต้อง ขออวยพรให้วันนี้คนที่เข้าใจผิดกัน เข้าใจกันให้ถูกเสียที ว่าโลกนี้ก็เป็นแบบนี้เอง ไม่มีใครเข้าใจอะไรถูกได้หมดหรอก จึงขอเจริญพรเป็นกำลังใจ